สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศี พฤษภกันทุกๆท่านด้วยนะครับ ทักทายกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังคงเหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีพฤษภอยู่นะครับ หรือว่าหากท่านไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเองเนี่ยก็ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนของทุกๆปีนะครับ ก็คือคนราศีพฤษภนั่นเองก็สามารถที่จะใช้ อ้างอิงดูคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็มาว่ากันกับเนื้อหาของคำพยากรณ์ในเดือนนี้กันนะ สำหรับชาวพฤษภในเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ ดาวพระศุกร์ดาววาสนายังคงถือว่าโคจรอยู่ในเรือนที่ มีการเกื้อกูลแล้วก็เกื้อหนุนต่อเจ้าชะตาได้ดีอยู่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ยังคงมีคนคอยหนุนนะครับคอยอุ้มสมคอยอุปถัมภ์อยู่ ในเรื่องของการงานก็เช่นกันนะครับ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวการงานก็ยังคงทับตัวท่านอยู่ ในขณะเดียวกันดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวราพะโชคลาภ แล้วก็ มาจากเรือนมรณะด้วยก็ยังคงอยู่ในเรือน การงานยังคงมีตำแหน่งขององค์เกณฑ์อยู่ นะครับ ดังนั้น งานที่จะ ให้ผลออกมาโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนในช่วงจังหวะณตรงนี้ก็คืองานที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ในเรื่องของโซเชียลในเรื่องของออนไลน์หรือว่าการติดต่อการประสานงานในทางไกลๆงานต่างประเทศหรือว่าได้ติดต่อกับชาวต่างชาติกับคนที่อยู่ทางไกลๆงานเหล่านี้แหละครับจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณได้ดีหรืออาจจะเป็นงานที่เป็นตัวแทนนะครับงานประกันต่างๆงานที่มันมีการร่วมหุ้นลงทุนนะครับทำกันเป็นทีมแล้วกินส่วนแบ่งก็ยังโดดเด่นสามารถที่จะทำได้ดีอยู่ แต่ว่าก็อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะเอามาบอกมากล่าวเล่าให้กันฟังอยู่นะครับ สำหรับในเรื่องของการงานนะครับ ดาวพระราหูช่วงเดือนสิงหาคมนี้องศาของท่านจะขยับอยู่นิดนึง แต่เผอิญว่าท่านขยับไปติดพิษซะด้วยนะครับประกอบกับดาวพฤหัสดาวราพะโชคลาภที่อยู่ในเรือนการงานนั้นช่วงนี้ท่านก็โคจรถอยหลังพักองศาอย่างต่อเนื่อง แต่ในเดือนนี้ก็ยังถือว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับเรื่องของการงานมาก เพราะว่ายังถือว่าดาวพฤหัสนั้นยังอยู่ในมุมในเกณฑ์องศาที่ยังเกื้อหนุนต่อราบผลในดวงชะตาได้ดีอยู่นะครับแต่ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ละครับว่าการงานในเดือนนี้ลาภผลที่เคยได้ดีมันก็อาจจะ ถดถอยหรือว่าล่าช้าลงไปนิดนึงนะครับผลงานรายได้กว่าที่จะมีเข้ามาผมว่าชาวพฤษภก็ต้องขยับหรือว่าขยันให้มากกว่าเดิมแล้วล่ะ หรืออาจจะต้องหาวิธีที่ทำงานในเชิงรุกมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ห่วงในจุดนี้สักเท่าไรหรอกเพราะว่าเดือนนี้ ดาววาสนาอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งก็เป็นเรือนที่บ่งบอกถึงความมั่นคง แล้วก็ยังเป็นเรือนคู่สมพลกันอีกด้วย ใจของคุณมันสู้มากนะครับ กับสภาวะในปัจจุบันที่เป็นอยู่ คุณไม่ปล่อยนะ บอกได้เท่านี้แหละ แล้วคุณก็จะยังสู้ยังยื้อแบบสุดๆเลย ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะ ชาวพฤษภ ดาวพระอังคาร ดาวศุกร์ ดาวพระพุธ ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวพระเกต เล็งกันอยู่กับดาวพฤหัส ดาวราพะ นะครับ พฤษภหลายคนก็อาจจะได้เข้าไปศึกษาองค์วิชาความรู้บางสิ่งบางอย่างบางแขนงเพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็เป็นได้ อาจจะเป็นเส้นทางแปลกๆ หรือว่าแปลกใหม่นะครับ ที่มันจะสามารถเอามาประยุกต์ปรับปรุงใช้กับงานของคุณได้ หรือว่าเพื่อที่จะเอามาพัฒนาปรับปรุงต่อยอดผลักดันให้งานของตัวท่านนั้น มันสามารถไปต่อได้ไกลกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณก็เตรียมตัวพร้อมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะกับการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็การที่ดาวพระราหูดาวการงานไปเป็นนิจทับตัวท่านอยู่นั้น ลักษณะงานส่วนใหญ่ที่คุณทำมันก็มักจะเป็นทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะ บางคนบางท่านก็อาจจะไปทำเป็นจ็อบเป็นจ็อบเป็นจุดเอาทิ้งเอาไว้ หรือว่าก็ไปร่วมหุ้นลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงเอาไว้ในหลายๆที่ ผลลัพธ์ค่าตอบแทนมันอาจจะไม่ได้เป็นเงินก้อนโตล่ะ แต่ว่าหลายๆทางทยอยเข้ามามันก็เยอะโขอยู่นะ เนี่ยสิงหาก็เช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่ามุมของดาวการงานจะยังคงหาได้ นะครับ ยังมีทำอยู่ แล้วก็ขยับขยายได้ดีอยู่ ถึงแม้ว่าดาวราพะท่านจะเดินถอยหลัง บางช่วงบางจังหวะมันก็อาจจะอืดๆอยู่ โดยเฉพาะงานบางอย่างนะครับ จังหวะมัน ไปลำบากนะครับ มันติดมันขัดก็อาจจะตัดสินใจชะลอเอาไว้ก่อนก็ได้ แล้วหันไปเน้นทำในจุดที่ยังไปได้ยังสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้ ซึ่งพฤษภหลายคนก็ยังคงทำงานสองอย่างสามอย่างไปพร้อมๆกันอยู่นะครับ เออไม่ต้องห่วงหรอกครับ พฤษภนั้นเสน่ห์ความน่าเชื่อถือก็ยังคงมีอยู่ ดาววาสนาอยู่ในเรือนคู่สมพล มีคนคอยให้ความช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์นะครับ แล้วก็อุ้มสมโดยเฉพาะคนในบ้านในครอบครัว ก็ยังให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ดาววาสนาเป็นดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์กับดาวพระอังคารนะครับ ยังคงเป็นที่นิยมชมชอบจากคนรอบข้างส่วนใหญ่นะครับ คู่ครองก็ยังคงให้ความช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันกันเป็นอย่างดีอยู่ในรูปแบบของผลประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ ในส่วนของดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นก็ไปเป็นดาวคู่ธาตุกับดาววาสนาอีก เสน่ห์ทางวาจาคำพูดยังมีดีอยู่นะครับ พยายามพูดให้ดีวาจาให้ไพเราะเข้าไว้ วาทศิลป์ใช้ให้เป็นนะครับ แล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นในทุกๆเรื่องเลย ลองดูนะครับ ติดขัดอะไรอยู่ใช้ไม้อ่อนเข้าหาเอาน้ำเย็นเข้าลูบ ศิลป์เสน่ห์ทั้งทางวาจาทั้งจริตจักร้านของคุณมีครบเลย แล้วจะได้รับความเมตตาจะได้รับความเอ็นดูจากอีกฝากฝั่งหนึ่งได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เอาลองไปสังเกตดู แต่จุดที่อยากจะให้ชาวพฤษภจับตาแล้วก็เฝ้าระวังก็คือใจของตัวท่านเองนั่นแหละครับ ดาวพระอังคารดาวปัตตนินั้นเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรู ใจก็อาจจะ ต้องเย็นลงหน่อยนะพฤษภนะ ดาวพระพุธดาวปุตตะในเดือนนี้มีกำลังแรงทั้งเดือนเลย ก็ต้อง อบอกว่าอย่าทำตัวเป็นเด็กๆมากซะจนเกินไป บางทีก็ไม่มีเหตุผลน่ะเอาแต่ความคิดของตัวเองนะครับใช่เรื่องบางเรื่องคุณก็อาจจะถูกแต่ว่ามันผิดที่กาลเทศะหรือว่าผิดที่ผิดเวลาผมไม่ได้บอกว่าความคิดของคุณหรือว่าคำพูดของคุณนั้นมันผิดอะไรนะเพียงแต่ว่าบางเวลากับบางสถานการณ์ บางที ก็ไม่ควรที่จะไปถามหาความถูกต้องหรือว่าความยุติธรรมอะไรหรอกครับ ให้ดูภาพรวมแล้วก็ระยะยาวๆเป็นหลักนะ อีกอย่างดาวพระอังคารที่มาจากเรือนคู่สัญญานั้น ก็มาเป็นปากเสียงกับดาวพระพุธที่มาจากเรือนการเงิน หากเป็นการร่วมหุ้นลงทุนนะครับหรือมีการบริหารเงินกองกลางเนี่ยนะครับรายละเอียดส่วนแบ่งเงินปันผลพวกนี้นะครับตกลงกันให้ดีนะครับรายละเอียดต้องชัดเจนนะมันมีโอกาสเกิดข้อถกเถียงกันอยู่โดยเฉพาะคนที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นหมู่เป็นคณะถึงแม้ว่าจะมีการเกื้อหนุนเกื้อกูลกันอยู่แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์จุกจิกในเรื่องของคนด้วยเช่นกัน ดาวพระพุธนั้นเป็นคู่วิวาทะกับดาวอังคาร ก็ระมัดระวังคำพูดที่มันไม่ดีนะครับหรือต่อให้ดีแต่ว่าทำให้อีกฝ่ายนั้นหงายหลัง <laughs> ก็ควรจะระงับเอาไว้นะครับต้องมีศีลในการใช้วาจาให้มาก คำพูดบางคำประโยคบางประโยคมันตรงเกินไปผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รับไม่ได้อะเขาไม่ชอบ บางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในระดับผู้นำหรือว่าหัวหน้าระดับสูงเลยด้วยซ้ำไป ก็ขอให้ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะ ช่วงต้นต้นเดือนนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ยยังคงเป็นช่วงที่ดีอยู่นะครับชีวิตมันผูกติดผูกพันอยู่กับเรื่องของ อ่าครอบครัวเรื่องของบ้านนะครับเป็นช่วงการวางแผนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการติดต่อการดีลงานก็เป็นไปด้วยความพยายาม พอขยับเข้ามาประมาณวันที่สี่ไปจนถึงวันที่สิบสองช่วงนี้จะเป็นช่วงวิ่งสู้ฟัดกับงานเลยล่ะครับ งานจะดีคนอุปถัมภ์ก็มีเงินเองก็เริ่มที่จะมา แต่ว่าพอขยับเข้ามาอีกหน่อยนะประมาณวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ระมัดระวังความเป็นตัวเองสูงซะจนเกินไปนะครับ ความอดทนมันก็จะน้อยลงเหตุผลเองก็จะไม่ค่อยรอบคอบนะครับจะคิดจะทำจะอ่านจะเขียนการใดก็ขอให้ไตร่ตรองระมัดระวังให้มากนะโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดก็อาจจะเกิดข้อโต้แย้งทางความคิดเห็นกันอยู่นะครับการติดต่อการดีลงานก็เช่นกันยังคงต้องใช้ความพยายามสูงอยู่ในช่วงจังหวะณตรงนี้นะครับความอดทนต้องมาละในช่วงนี้แต่เงินยังดีอยู่นะครับแล้วก็งานก็ยังคงไปได้เรื่อยๆ พอขยับเข้ามาวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ สองวันนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของดราม่าในเรื่องของคู่ครองกันสักนิดหนึ่งนะ พูดคุยอะไรกันก็ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับ เพราะว่าถึงยังไงเขาก็ยังคงเกื้อหนุนในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงในชีวิตของคุณได้ดีอยู่ ไอ้พวกปัญหาเล็กๆน้อยๆควร ตัดออกไปได้ก็ควรจะปล่อยวางไปนะครับและอีกช่วงหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังเลยก็คือวันที่ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็อยากจะให้ระมัดระวังปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดนึง พอขยับเข้ามาวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นต้นไปแล้วนะครับ สบายตัวละ เงินมีกำลังก็มา พร้อมที่จะลุยงานต่อขยับขยายโอกาสให้เติบโตยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงนี้ มีเรื่องจุกจิกติดขัดอะไรขึ้นมาเจรจานำเลยนะครับ นะคำพูดวาทศิลป์ให้ใช้เลย จะช่วยแก้ไขได้เยอะเลยนะครับ เอาลองไปสังเกตดู เอาก็ข้ามมาที่เรื่องของการเงินเพิ่มเติมกันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับชาวพฤษภนั้นนะ จริงๆประเด็นทางการเงินนั้นมันก็มีกินมีใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับ ไม่ได้ติดขัดอะไรมาก สำหรับชาวพฤษภนั้น ผมว่าเงินยังมีเข้าเรื่อยๆอยู่นะ เผลอๆมันมีเข้าหลากหลายช่องทางซะด้วย แต่ว่าแผนรายจ่ายมันก็เยอะจังเลยนะครับ มันไปสัมพันธ์อยู่กับเรื่องของบ้านที่อยู่ที่อาศัยอาจจะมีการปรับปรุง อาจจะมีการแก้ไขหรือว่ามันมีการลงทุนใช้ลงไป ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องได้ใช้เงินไปกับเรื่องพวกเหล่านี้อยู่นะครับ เรื่องของคนในครอบครัวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยเช่นกัน และอีกจุดหนึ่งก็คือดาวพระอังคารนั้น ก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของยวดยานพาหนะร่วมด้วยก็อาจจะมีนะครับ ปักแรกของเดือนการบริหารและก็การหมุนเงินอาจจะฝืดๆอืดๆอยู่นะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นปัญหาสำหรับชาวพฤษภ นะ ยังไปได้อยู่ยังมีคนหนุนอยู่ แต่พอขยับมาช่วงปักหลังผ่านไปช่วงปลายเดือนแล้ว การเงินจะขยับปรับตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ โอกาสที่จะได้เงินก้อนนั้นมีมากเลยจากงานที่ทำเอาไว้หรือว่าแรงที่ลงเอาไว้ จากเงินลงทุนอะไรเก่าๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเงินจากทางไกล หรืออาจจะเป็นเงินส่วนต่างส่วนแบ่งเงินปันผลอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละจะมีเข้ามาอยู่ ก็เป็นว่าปลายเดือนนะครับ การเงินจะคล่องมาก สิ่งที่ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเลยก็คือ การใช้จ่ายตามอำเภอใจนี่แหละครับ ใช้ไปกับการช็อปใช้ไปกับการกินซะส่วนใหญ่ แต่เงินเบี้ยบ้ายรายทางเล็กๆน้อยๆก็พอจะหาได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นว่าหากพอจะ save save ได้ก็ save save ไว้บ้างนะครับ อ่าประมาณอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้ามันน่าจะมีเรื่องที่จำเป็นต้องใช้จ่ายอยู่ เอาข้ามมาดูที่ประเด็นความรักกันนะครับ ดาวพระอังคารคือดาวปัตตนิดาวคู่ครอง ส่วนดาวพระศุกร์นั้นก็คือตัวแทนของความรัก และก็ดาวพระพุธคือดาวแห่งความสดใสนะครับ ถึงแม้ดาวพระอังคารจะอยู่ในเรือนคู่ศัตรู บางช่วงบางตอนมันก็อาจจะเกิดข้อคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะครับ ไม่ลงรอยกันอยู่นะครับ ก็อาจจะมีความหนักอกหนักใจกันอยู่บ้าง แล้วแต่บุคคลแล้วแต่คู่กันไป แต่ว่าดาวศุกร์นะครับ เดินอยู่ในเรือนคู่ส่งเสริมดีอยู่นะครับ อีกอย่างดาวพระพุธก็โคจรมีกำลังดี ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยอยู่บ้างในช่วงปักแรกของเดือน ก็เป็นว่าประเด็นทางความรักหากตัดประเด็นดราม่าจุกจิกเล็กๆน้อยๆออกไปได้นะครับ แล้วไปมุ่งไปเพ่งไปเล็งในมุมของการงานการสร้างหลักปักฐานนะครับ ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ยังคงอุ้มสมกันดีอยู่ ระมัดระวังแค่ไปปลายเดือนหากไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามแต่ก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรกันต่อเนื่องนะครับ ส่วนคนโสดนั้น ถึงแม้ว่าจะมีเสน่ห์นะครับ มีคนตีสนิทหรือว่ามีคนเข้าหาเยอะ ในช่วงปักแรกมันก็อาจจะยังไม่มีอะไรยังคงช่วยเหลือในเรื่องส่งเสริมให้คุณดีอยู่นะ แต่ว่าพอขยับมาช่วงปักหลังนั้นมันอาจจะมีเหตุจุกจิกใจอะไรกันก็ไม่รู้ล่ะครับ จังหวะสำหรับคนโสด หากคิดที่จะขยับความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้ อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคบกันไปก่อนดูใจกันไปก่อน ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ ขอให้รอกันอีกนิดนึงนะครับ จะมีจังหวะที่ดีกว่านี้อยู่นะครับ อีกทั้งดาวพระราหูก็ยังคงทับตัวอยู่ สิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้นะครับ ถ้าใจเย็นได้ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ เอาก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ ขอบพระคุณมากๆครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พฤษภชะตายังดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าการงานในช่วงนี้ไปจนถึงประมาณตุลาคมนี้แหละครับ การงานมันน่าจะมีอืดๆลงอยู่นะ แต่ว่าคนช่วยก็มีเยอะอยู่ คนหนุนก็ยังมีอยู่ ขอให้ตั้งใจแล้วก็แน่วแน่อย่ายอมแพ้นะครับ พลิกแพลงให้เก่ง ดาวพระราหูทับตัวหาวิธีทางใหม่ๆ เดี๋ยวเดียวกิจการก็จะกลับฟื้นฟูขึ้นมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ กับผมก็ฝากกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งให้อีกช่องทางหนึ่งสำหรับชาวพฤษภนะ สวัสดีครับ